แต่ว่าเคร่งบ้างผ่อนบ้าง ตึงบ้างหย่อนบ้างเป็นวิธีของบูบุญไม่สู้วันนี้ พวกเราก็พักผ่อนหย่อนใจทำตัวสบายๆ
งานในครัวนะเจ้ายังทำไม่เสร็จใช่ไหมล่ะฮะรีบกลับไปทำต่อไป
อ๋อ ข้าไม่รีบข้าไม่รีบ
ยิ่งอยู่เรื่องยิ่งเยอะ
นี่ดูสิเขากดดันมากเกินไป
เร็วๆเข้าไปที่ไม่ต้อง
ไปเถอะ
ข้าจะไปโน้มน้าวเขานี่อย่ามาห้ามข้าสิ
มาบ่น ไม่ต้องแล้ว ไปเถอะ แน่จะอยู่เทิร์นไปทำไม
อาตาเอหลางจ๋าจู่ๆแม่ก็นึกได้เรื่องหนึ่งแม่จะเล่าแก้เครียดให้นะลูกเมื่อครู่ตรงถนนแม่ได้ยินข่าวลือน่าสนใจมามีชายหนุ่มคนหนึ่งก็ป่วยกระทันหันแบบว่า
อะไรเหรอ ฮะ เฮ้ย อย่าพูด
เดินทงเทงทงเทงไม่ใส่เสื้อผ้าเลยล่ะล
เอา ดันูไปขยี้อีกบรรลัยแล้วไง
ก
เพราะซ้ำ
พินาศละ
แล้วเขา
กำซัด
พินาศ
ก็วิ่งไปรอบตรอกถนนเลยนะได้ยินมาว่าหน้าตาเขาหล่อเหลาเอาการเลยล่ะลูกนี่แม่ไปพนันกับพวกเพื่อนๆมาแล้วนะพนันว่าคนคนนี้ต่อไปยังจะมีหน้าออกมาเดินบนถนนอีกหรือเปล่าด้วยแหละลูกใครเหล่าเต้าก็ไม่รู้ตลกไหมลูก
โอ้ย ขยี้เข้าไป หมดกัน หมดแล้ว ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว
ขำสิ
ตลก
<laughs> ไม่ตลกเหรอตลกนะไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยแหละลูกเขาแบบว่าเดินตรงเต่งตรงเต่งน่ะ
อุ้ย เป็นไงล่ะ ปากไม่มีหูรูดพูดไปทั่ว
ไม่ตลกเหรอ
ท่านแม่อย่าราดน้ำมันบนกองไฟอีกเลย
ข้าราดน้ำมันเหรอข้าราดน้ำมันยังไงทำไมข้าถึงราดน้ำมันล่ะฮะข้าราดใส่ใครไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาข้าไม่ได้ราดหนาไอ้นี่ท่านพี่ลูกจ๋าเปล่าซะหน่อย
ยังไม่รู้อีก มนุษย์เมีย
ไม่ได้ราดหนาไม่ได้ราดหนา
จวนสกุลสุย
ฉือจิ้ว ฉือจิ้ว พี่ใหญ่เข้าไปแล้วนะ ฉือจิ้ว เอ๊ะ คนล่ะ ยังไม่กลับมาเหรอ เอ๊ะฉือจิ้ว ทำไมเจ้ามาอยู่ตรงนี้
ทำอะไร
พลังเต็มเปี่ยมเช่นนั้นข้าก็วางใจแล้ว พี่ใหญ่ตั้งใจจัดยาสมุนไพรชั้นสูงนี่มาให้เจ้าได้บำรุงร่างกายโดยเฉพาะเลย ฉือจิ้ว พี่ใหญ่มีเรื่องหนึ่งอยากขอให้เจ้าช่วยหน่อย
เข้ากรมขุนนางเหรอ
ใช่เข้ากรมขุนนาง
ท่านเป็นคนค้อนยามก็ยังเข้ากรมขุนนางไม่ได้แล้วข้าจะไปช่วยท่านได้ไง
ข้าก็ถามท่านเว่ยไปแบบนั้นเหมือนกันแต่เขาบอกว่าขอแค่ข้ามาหาเจ้าก็จะรู้ทุกอย่างเอง
ท่านพูดเหลวไหลท่านเว่ยคนระดับนั้นจะไปออกปาก
ทำไมเหรอนึกอะไรออกแล้วเหรอ
เปล่า
โธ่ฉือจิ้วจะมาปิดบังพี่ใหญ่เด็ดขาดเลยนะถ้าเจ้ามีวิธีอะไรจริงๆเช่นนั้นเจ้าก็ช่วยข้าได้เยอะเลยเจ้าลองคิดดูดีๆสินะคิดดูคิดดู
ไม่ใช่ว่าข้าเจตนาไม่ช่วยท่านนะ เพียงแต่ว่า ข้ามีสหายคนหนึ่งที่อาจจะทำเรื่องนี้ได้อยู่จริงๆเพียงแต่ ไม่แน่เสมอไปว่านางจะมาเจอข้า
ยังไงก็ต้องลองหน่อยมั้งไม่ลองแล้วจะรู้ได้ไงเจ้าลองดูเจ้าลองดูลองดูสิลองดูลองดู
ให้ข้าคิดดูก่อนแล้วกัน
ได้คิดให้ดีๆเจ้าพักสักหน่อยพี่อยากจะนวดให้เจ้า
ด้านนี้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 
มานวดเส้นกดเส้น
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
งั้นก็หมายความว่าตอนนี้หลินอันกำลังกลับเมืองหลวงเหรอ
พะยะค่ะได้ยินข่าวว่าสวีชีอันตายหลังจากองค์หญิงหลินอันจัดการที่พักของพระชายาอ๋องอี้เรียบร้อยแล้วก็ห่อม้ากลับมาทันทีเพียงแต่
เพียงแต่อะไร
องค์หญิงหลินอันด้วยร้อนใจชั่วขณะเลยไปผิดทางเดิมทีเลียบไปตามถนนหลวง3 วันก็ถึงเมืองหลวงแล้วแต่เพื่อใช้ทางลัดนางเลยบุกเข้าป่าเฮยเฟิงป่าเฮยเฟิงมีโจรลุกลามเพื่อปกป้องความปลอดภัยขององค์หญิงข้าเลยติดต่อโจรขุนนางท้องถิ่นลับๆให้ล้างบางกลุ่มโจรให้สิ้นซากไปในคราวเดียว องค์หญิงหลินอันเพิ่งออกจากป่าเฮยเฟิง ก็บุกเข้าไปลาบลุ่มพายุทรายรอบด้านล้วนเป็นทะเลทรายองค์หญิงตะลุยอยู่ครึ่งวันจนเกือบเป็นลมเพราะขาดน้ำจนปัญญาผู้กระหม่อมเลยได้แต่ปรากฏตัวปลอมเป็นขบวนพ่อค้าไปให้การช่วยเหลือ พระองค์รับสั่งให้พวกเราแอบปกป้องลับๆไม่อนุญาตให้เปิดเผยตัวต่อหน้ากระหม่อมไร้ความสามารถโปรดองค์หญิงทรงลงโทษ
ทำให้พวกเจ้าลำบากแล้ว แล้วตอนนี้นางอยู่ที่ไหนล่ะ
องค์หญิงเขาไม่รังเกียจ ต่อไป กระหม่อมจะเป็นเพื่อนของพระองค์เอง
คนเจ้าเรือรบกวนช่วยเราสักหน่อย
เสวนา
สะพานซีเหมยนะเสวนาอะไรกันเนี่ย
เสวนาณสะพานเหมยซี
อ๋อ ฉือจิ้วนี่คืออะไร
นี่เป็นสัญญาณลับที่ข้านัดแนะไว้กับนาง ใช้โคมไฟเป็นจดหมายถ้านางยินดีอีกวันก็ไปเจอกันที่สะพานเหมยซี
สัญญาณลับ ลึกลับขนาดนั้นเลย คนคนนี้คือใครกันแน่
พรุ่งนี้พี่ใหญ่ก็จะได้รู้แล้ว
ทะเลสาบเหมยซี
ฉือจิ้ว นี่ก็เลยเวลาไปแล้วเขาว่าคนคนนี้เขาไม่มาละมั้ง
รออีกหน่อยต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้ล่าช้าแน่
ๆเจ้าร้อนไหม อยากมากินแตงโมไหม
หยุดพูดเหลวไหลได้แล้ว ไม่สุภาพอย่างยิ่งเลยกินไปพูดไปเนี่ย
เท่าแกเอามาอีกชิ้น
ได้เลยเนี่ยแตงโมเมย่าเลยนะ
แตงโมของท่านวันนี้ข้าเหมาหมดเลย
โอ้ดีเลยพอดีมีคิวถ่ายละครด้วย
คนเจ้าเรือ2 วันนี้ขอบคุณมากที่คอยดูแลหากท่านมีปัญหาก็มาหาข้าที่ศาลาทะเลสาบลินหูในเมืองหลวงได้ตลอดนะ
ไม่เป็นไรขอรับแม่นางรีบไปทำธุระของท่านต่อเถอะนะอย่าได้เสียเวลาอยู่เลย
ขอบคุณมาก
สหายทั้งหลายออกมาเถอะ ภารกิจปกป้ององค์หญิงลุล่วงไปได้ด้วยดีสหายทั้งหลายทำได้ดีมากตามข้ากลับไปตกรางวัล
ดีเลยดีเลยรับรางวัลรับรางวัล
ลงจูเอาสุรามา
มาแล้วมาแล้ว
จะว่าไปแล้ว
ค่อยๆดื่มนะขอรับ
ใจมาก
ที่นี่รสชาติไม่เลวนะ
ใช่
ไป ก่อนกลับเรา
อร่อยหรือไม่
วันนี้มีความสุขสุดๆเลยเราจะไปไหนกันต่อดีหอนางลมไหม
ไม่รู้
อุตส่าห์แต่งมาเต็มยศยังกล้าเก็บค่าสุรา
ทางสู้เนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ทุกท่านลืมเรื่องอะไรไปหรือเปล่า จ่ายเงิน
เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าขวางใครอยู่รู้ความหน่อยใส่หัวไปไกลๆไม่อย่างนั้น
เฮ้ยไม่ได้เลยเหรอบังอาจแค่ไม่จ่ายเงินกล้าทำร้ายคนเหรอเนี่ย
เดี๋ยว ช่างเถอะช่างเถอะแม่นาง เงินค่าสุรานี่ข้าไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วไม่เอา
เอาไง
ข้าจะพูดอีกครั้ง จ่ายเงิน
เจ้าคงจะเบื่อชีวิตแล้วใช่ไหม
ล้านข้า
มาไววะโอ้โห
ใครก็ได้จับนางไว้
ใครจะไปจับ
โอ้ยมองอะไรไม่เห็น ไอ้ไม้ไง เฮ้ยคนนี้จำได้ พวกนี้คือนักโทษของราชสำนักจับตัวพวกเขาไว้เร็ว
น่าเบื่อ
เฮ้ยมันยกตราอะไรใครอ่านออก
สมบัติวิเศษ
เหรอ งั้นเอาเป็นว่าพวกข้ามีตาหามีแววไม่ใต้เท้าเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างปล่อยพวกเราไปเถอะนะ
ยังไม่รีบไสหัวไปอีก
เร็วรีบไสหัวไปเอาหัวนำหน้าขาเอาหัวพาขาไปเร็ว
โอ้ยเพื่อนๆทิ้งหมดเลยต้องคลานสี่
ช้าก่อน
รอดฮะ อะไรครับ มีอะไรครับ
จ่ายเงินมาสิ
โอ้ได้เพิ่งตั้งด่านเมื่อกี้เนี่ย อันนี้
ไป
ข้าไปได้แล้วใช่ไหมโอ้ยเพื่อนๆทิ้งหมดเลยก่อนมามันบอกว่ารักข้ามากพยายามลำบากหาไม่เจอสักคนเจอแต่คนที่ลำบากด้วยกันเนี่ยไปเร็วไปตั้งด่านต่อ
ทำลายของของท่านพัง เงินพวกนี้น่าจะพอกระมัง
พอขอบคุณแม่นางมากขอบคุณคุณชายด้วยขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ยนึกว่าซ่อมร้านใหญ่แล้ว
ฝีมือไม่เลวนี่
เจ้าก็ไม่เลว
เฮ้ยข้าเพียงเสียดายสุราชั้นดีพวกนี้ที่ต้องโชคร้ายโดยไม่มีเหตุผล
ดีจริงๆร้านปราบอันธพาลสราบคาบ ร้านก็ราบคาบ
ฉือเจี้ยว นี่ก็ผ่านไป3 ชั่วยามแล้วยังรออีกเหรอ
รอ ถ้าแกข้าก็อยากได้แตงโม1 ชิ้นด้วย
ครับ รีบๆกินให้หมดข้าจะได้ปิดร้าน
กินซะหิวเชียว
เอ๊ะเจ้าไม่กินไม่ใช่เหรอ
อย่ามาพูดเหลวไหลกินแตงโมของฉันไป
ข้ากินอยู่นะ เท่าแก
ขอรับ
เอาไป2 ชิ้น
โอ้ได้เลยขอรับ ใกล้แล้วใกล้ได้ปิดร้านแล้วนี่ขอรับ
ร้อนจะแย่แล้วสิ
โอ้
ไม่ต้องรีบค่อยๆกิน
เอามาอีก2 ชิ้น
จือเจียว ผ่านมาอีก2 ชั่วยามแล้วรออีกไม่ได้แล้วนะ รอต่อไปท้องพี่ใหญ่ต้องแตกแน่ เขาว่าสหายคนนี้ของเจ้าไม่น่ามาแล้ว
ดูท่าจะไม่อยากเจอข้าแล้วจริงๆ
โอ้ย ตกลงเป็นใครกันแน่
เมื่อก่อนข้าปล่อยโคมของเบ้งในบ้านอีกวันนางก็จะมาไม่เคยเกิดความผิดพลาดมาก่อน แต่ว่าวันนี้ หญ้าสองต้นมีใจเป็นหนึ่ง ใจคน กลับไม่สู้ต้นหญ้า
นั่นน่ะสิไม่มาก็ไม่ส่งคนในบ้านมาแจ้งกันสักคำจริงๆเลย เดี๋ยวก่อนนะ ในบ้านที่เจ้าพูดถึงคือบ้านไหน
เฮ้ยนั่นสิเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว ที่แท้ไม่ใช่นางไม่อยากเจอข้าไม่ใช่ไม่อยากเจอข้า
ไปเถอะ ไป อิ่ม
องค์หญิงเพคะภูผาสูงธาราทอดยาวกลับเมืองหลวงคนเดียวอันตรายเกินไปนะเพคะ
สุยชีอันตายแล้วเขาตายแล้ว ไม่ว่ายังไงเขาก็จะกลับไปเจอหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้าย สุยชีอันเจ้ารอข้าก่อน ข้าสั่งให้เจ้ารอข้า
เรือนสกุลสุย
แม่นางมาหาคนเหรอครอบครัวเหลาสุยย้ายออกไปแล้ว
สะพานเหมยสี่
สือจิ้วเล่นใหญ่เกินไปหรือเปล่า
คืนนี้ลมแรงทำแบบนี้จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดไง
เอ๊ะ
พี่ใหญ่ถ้าจับเชือกไว้อย่าปล่อยเด็ดขาดนะข้าจะเสร็จแล้ว
พี่ใหญ่เจ้าลงมือทั้งทีจะไม่วางใจเหรอ
ที่ไม่วางใจที่สุดก็คือท่านนี่แหละ
ถ้าเจ้าไม่วางใจก็ไปหาพ่อเจ้าสิ
สุยชีอัน
心来如西风。